สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆครับ พามาดูบรรยากาศ สดชื่นตอนเช้านะครับ <laughs> ตอนนี้น้องฝนก็จากไปนะครับ ตอนเช้าก็เห็นแสงแดดนะครับ ต้นไม้ก็ สดชื่นนะครับ กิจกรรมช่วงนี้ก็เร่งตัดหญ้านะครับ น่าจะเป็นการตัดครั้งสุดท้าย ก่อนจะเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ ก็ตัดหญ้าเอามาคลุมโคนต้นไม้นะครับ เพื่อรักษาความชื้นให้กับ ผิวดินบริเวณต้นไม้ของเรานะครับ ต้นมะลิผมก็เริ่มโตแล้วครับเพื่อนๆเป็นที่ร่มเงาได้แล้วนะครับ รออีกสักปี2ปีน่าจะ ติดดอกออกผลนะครับ ปีที่แล้วติดดอกครับ แต่ไม่จับผลนะครับ ตอนนี้ต้นโตที่สุดในสวนนะครับ อายุต้นก็น่าจะ5ปีกว่านะครับ ปีนี้น่าจะเห็นดอกแล้วนะครับ ปีที่แล้วมีดอกนะครับ แต่ว่ามีไม่ครบทุก กิ่งนะครับ อันนี้คือ ชมพูพันทิพย์นะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็จะเห็น บริเวณตัวบ้านสีชมพูนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังตัดหญ้าไม่เสร็จนะครับ ทยอยตัดไปนะครับ ตามโอกาสเวลาที่ว่างนะครับ ก็ เริ่มเห็นความชุ่มชื้นนะครับ เห็นความร่มเงานะ ในแปลงนะครับ <laughs> ต้นไม้เริ่มโต มาอยู่ได้2ปีนะครับ ช่วยดูแลต้นไม้ที่ปลูกไว้นะครับ ให้มันโตขึ้นนะครับ ก็มีบางส่วนที่ปลูกไว้ก่อนนะครับ บางส่วนที่ ลงมาปลูกเพิ่มเติมนะครับ น้องมะลิก็เริ่มจะโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อนาคตก็คาดหวัง ให้มันร่มรื่นนะครับ เมื่อวานก็ตัดโซนนี้ครับเพื่อนๆครับ ตัด แปลง มะม่วงนะครับ แล้วก็ฝรั่งปลูก แทรกผสมนะครับ แล้วก็มี เจ้าต้นมะลินะครับ เป็นเมนหลักนะครับ แล้วก็อาศัยเศษหญ้าที่เราตัดเนี่ยนะครับ ทำการ เอามาคลุมต้นไม้ของเรานะครับ ก็ได้ประโยชน์นะครับ เพื่อรักษาความชื้นหน้าดินไว้นะครับ แล้วก็ รอมันย่อยสลายนะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเรานะครับ เอาบรรยากาศสวนมาฝากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ จะทยอยอัปเดตนะครับสวนให้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ